เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ย เฮ้ย กิฟฟิน ฮัลโหล ลงมาสิ ลงมา ลงมา ไปไหนเล่า โถเอ้ย มันหนีอ่ะ แต่เราก็สู้มันไม่ไหวหรอก ตอนเนี้ย เฮ้ย มันกำลัง landing ว่ะ มันกำลังพุ่งมาแถวนี้ว่ะ เฮ้ย อุ้ยชิบ อุ้ยชิบ ชิบ ไม่ตลกแล้ว อันนี้ไม่ตลกแล้ว ตีเข้าปะวะ ตีไม่เข้าเลย เหมือนไปสะกิดมันอะ แย่ละ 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 Arisen พี่ละมุด เราควรถอยหรือสู้ต่อ ไม่รู้แหละ ลองยิงดู ลองยิงดูอะไรวะ ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยดู ดู ดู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  ไอไก่ย่าง5ดาว โห ตีไม่เข้าเลยวะ แย่แล้ว อันนี้ไม่ตลกแล้ว น่าจะต้องถอยนะทุกคน ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่กันใช่ ใช่ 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 ได้ไหมวะ โคตรเจ็บ การที่เจ้าทำแบบนี้ ข้าจะไม่ให้อภัยเด็ดขาด ข้าถอยดีกว่า ข้าว่าข้าไม่ไหวว่ะ จริง ข้าเวลแค่27ข้าชิบหายละ พี่มด พี่มด พี่มดมานี่ พี่มดมานี่ ชิบหายละ เจลม เจน ลุกขึ้นมา วิ่ง คำ โถ่อย่าไปสู้กับมัน อย่าไปสู้กับมัน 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 เรายังมี quest ต้องทำ เรายังมี quest ต้องทำ คำ นี่ รอดยังวะ รอดยังวะ รอดสินะ มันควรจะเป็นแบบเปิดคลิปสวยๆ ไม่ใช่เจอกริฟฟินไล่ขย้ำขยี้
Hey, I've not.
ขายของแป๊บ
Have your pick.
อยากลองเปลี่ยนสายบ้างอะ เราเปลี่ยนสายกันไหม ranger น่าสนใจนะ ranger น่าสนใจ เราลองเปลี่ยนสัก part ไหม อ่ะลองดูลอง อยากรู้ไงอยากรู้สายอื่นเป็นยังไง โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราไปหาท่านเซอร์แม็กซิมิเลียนกันดีกว่า หน้าคุ้นๆเหมือนท่านเซอร์ไม่ใช่คนนี้เซอร์ คนนี้ท่านเซอร์ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมของเรา เพราะว่าตอนนี้เราเวล27แล้ว แอบไปฟาร์มมาไงแอบไปฟาร์มนอกรีด แอบไปฟาร์มนอกกรอบนอกคลิปหลังไมค์มา สวัสดีครับท่านเซอร์ อุ้ยขอโทษ โอ้โห ท่านเซอร์ถึงกับเซนะ ท่านเซอร์เซ วันนี้ข้าน่ะ ต้องการที่จะไปทำ quest ถอดรหัสยังไงล่ะ
Then here
นี่คือรายละเอียดนะท่าน
I've imported.
ก็ระหว่างที่ข้ากำลังหางานให้ท่านทำอ่ะนะ ฉันดันไปเจอเรื่องนี้ เข้า
I know not its origin, nor its age,
ไม่ทราบ
but the writing upon it is old.
ที่มาของบทความนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าบทความนี้มันถูกเขียนไว้นานมากแล้ว
So old, our men could only read a few words.
คนของเราอ่านได้แค่ไม่กี่คำเอง
Dragon, scar,
มังกร
arisen, heart.
แผลเป็น Arisen และหัวใจ โอ้โหนี่มันเรื่องของกูเลยนี่หว่า
What little we know, all points to you, sir.
ทุกอย่างที่ เรารู้ตอนนี้มันชี้ไปที่ท่านทั้งหมด อ่ะใช่แล้วล่ะท่าน
Best you should have it.
อยู่ที่ท่านแล้วล่ะ
If there's aught of import written there,
หากมีอะไรเพิ่ม เติมแล้วก็แจ้งพวกเรา
we need to know.
ด้วย
Your task is to find out.
งานของท่านคือไปตามหาความหมายของมัน โอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยท่าน quest บอกว่าให้เราไปสอบถามรอบๆเมืองนะ เพื่อไปกันเถอะพี่ละมุด เฮ้ยเรามานาพอดีเราก็ไปเปลี่ยนทีม ได้เลย นี่ไงเราผ่านพอดี ขอเวลาเปลี่ยนทีมสักครู่นะฮะ
This is a place quite restful to my.
ดาบาเดส และลูน่าคือเพื่อนร่วมทางใหม่ของเรานะพี่ละมุด ไปกันเถอะ ไปกันเถอะไปทำ quest กันต่อ น่าจะคนนี้ขอโทษนะฮะขอสอบถามหน่อยนะ ลุง
What do I know?
มาถามฉันว่ารู้อะไรเกี่ยวกับบทความเก่านี้บ้างนะเหรอคือฉันไม่เคยอ่านจดหมายเลยด้วยซ้ำอ่ะอ่านไม่ออกเฟยเอ้าลุง โอ้โห
I'm a man of the sword, not the
ฉันเป็นแค่ไอ้ลุงแก่ที่จับดาบไม่ใช่คนที่ได้จับด้ามปากกาขนนก ไปถามคนที่เขียนเองสิฟละไม่ต้องมาถามฉัน เอา แล้วลุงซาเวตพรื้ ซาเวตทำพรื้ไปก็ได้วะ เพื่อนบอกว่าให้ไป visit forger ใครวะน่าจะอยู่แถวๆในเมืองละมั้งลองไปดูกันเถอะอยากเปลี่ยนเสื้อแล้วอ่ะทุกคนแบบว่าเสื้อนี้มันเบื่อมันเบื่อ อยากได้เสื้อใหม่ อยากได้เสื้อที่ใส่อะไรมากกว่านี้อ่ะ ไม่มีร้านไหนขายหรอถึงหรือยังนะอุ้ยถึงแล้วอยู่แถวๆนี้ อู้เป็นร้านโอ้โห นี่เหรอ The Black Cat ขอโทษนะ พอดีว่ารู้จัก รหัสลับนี่ไหม
Ancient writings. Aye, that's simple enough.
งานเขียนโบราณอย่างนั้นเหรอง่ายมากเลยฉันหาให้ได้นะแต่ว่ามีเงินไม่ได้เดี๋ยวขายให้เอ้า เดี๋ยว ข้าให้เจ้าอ่านให้
Just want
อ๋ออะไรนะแค่อยากให้อ่านให้อย่างนั้นเหรออ๋อไหนดูซิ
As I said, simple enough.
ก็อ่านไม่ยากนะ
Dragon here.
มีคำว่ามังกร
Scar.
แผลเป็น
Arisen.
Arisen
Heart there.
แล้วก็หัวใจ
The rest is no script, friend, just flourish.
มันไม่ใช่บทความอะไรหรอก
This slate's no text.
กระดาษแผ่นนี้น่ะมัน คือรหัสต่างหากล่ะ
It's a cipher.
อ๋ออย่างนั้นเหรอ ข้ารู้อยู่แล้วมันคือรหัส
Meaning to folks those words.
มันต้อง มีนัยยะสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับคำพวกนี้แน่ๆและคำพวกนั้นก็ไม่
I'm not one of them. Fear that's all I can say.
เกี่ยวกับฉันซะด้วยฉันรู้เท่านี้แหละเพื่อน โอ้
I'm sure you've got what you need.
ไม่ได้ช่วย อะไรเลย <laughs> คือข้ารู้อยู่แล้วน่ะ โถเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยนี่ดาบอะไรอ่ะเท่ว่ะ ปักไว้เดี๋ยวมาซื้อนะชุดนี้โคตรดีเลยทุกคนจากใจวัยรุ่น เราซื้อมาหนึ่งชุดแบบใส่เล่นๆ คนนี้สวยจังเลยอ่ะเฮ้ย สวัสดี
Hello.
อู้หูเป็นผู้ชายเหรอเซบาสเตียน
Yes, Arisen?
ว่า26
Current.
แล้วเพิ่งจะจ้างลูน่ามาไง bye bye ลูน่า แบบว่าเขาหล่อดี ถึงจะยังไม่ได้เล่นด้วยกันแต่ว่า ขอบคุณนะ <laughs> bye bye จู
It is dreadfully easy to while away hours just
อุ้ยเดี๋ยว
Someone must know something.
Dragon Heart and Scar, is it?
โย มังกรหัวใจและแผลเป็นอย่างนั้นเหรอ นี่มันเกี่ยวอะไรกับภาพวาดอะไรนั่นหรือเปล่าอะฮิลฟิกเกอร์โนอะไรวะภาพวาดเนินเขา
You know it, I?
รู้จักเปล่าอะ
Drawn upon the hill north of the capital?
ชายที่ถูกลากขึ้นไปบนเนินเขาทางตอนเหนือของเมือง ชายผู้นั้นมีรอยแผลเป็นที่หัวใจด้วยนะ ไม่ก็แต่แถวหน้าอกน่ะ อุ้ยเหมือนเราเลยนี่
I feel more familiar with this quest now. Tis a fair distance to
quest ให้เราไปที่เนินเขานะ
Hill.
ชายที่ถูก
Mild weather year-round
ลากไปที่เนิน เขาน่ะเหรอ
makes Gransys well suited for human life.
และชายผู้นั้นก็มี รอยแผลเป็นที่หัวใจหมายความว่า คือเราก็มีแผลเป็นที่หัวใจ หรือว่าเขาจะเป็น Arisen คนเก่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับมังกรก็เป็นไปได้ เราไปหาคำตอบกันดีกว่า Headshot โอ้โห เสียงอยากจะยิงปืน ก็สนุกดี ลองเล่นไป กูยิงปืนปะเนี่ย เหมือนยิงธนู เอ้ย ไม่ใช่ เหมือนยิงปืน ชึบ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เอ้ย ยังไม่ตาย โอ้ย ยิงหัวว่ะ ยิงหัวแล้วแรง ไหนดูซิ quest ให้เราไปไหน quest ให้เรา โอ้โห โคตรไกลนะ รีบไปก่อนที่มันจะกลางคืน เฮ้ย
Turn out your pockets and be quick about it!
เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร อะไร มันจะมาปล้น โอ้ย โอ้โห โอ้ย เจ็บ อุ้ย เจ็บ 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 อุ้ย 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 โอ้โห เจ๊เราอย่างแรงอะ
They attack in quick succession.
งง อยู่ๆก็วิ่งมาชาร์จ
Hand over anything of worth you've got.
อีกแล้วเหรอ มาปล้นกูอีกแก อะไรเนี่ย ปล้นใครไม่ปล้น ปล้น Arisen มันใช่เรื่องไหม มันใช่เรื่องไหม โง่จริงๆ เจ้านี่มันพวกด้อยปัญญา คิดจะปล้น Arisen อย่างนั้นเหรอ ผิดมหันต์เลยละ โอ้ย ข้าเหนื่อย ใครก็ได้ช่วยข้าที เอล ข้าหายเหนื่อยเอง ไม่ต้องพึ่งพวกเจ้าก็ได้ อู้ สวยจัง โอ้ มีกวางเต็มเลย แถวนี้อย่างนั้นเหรอ เนินเขาทางเหนือของ ตัวเมือง ไม่เคยมานะแถวนี้ มีกวางเต็มไปหมดเลย
Here, all these paths look the same.
เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ป้อมอะไรอ่ะ อุ้ยไม่คุ้นเลยอ่ะ ที่ไหนเนี่ย อ๋อ มันต้องไม่คุ้นอยู่แล้ว เพราะเราไม่เคยมา โอ้ ว้าว อุ้ย หมาป่า หมาป่าสีขาว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย มันแดกคน มันแดกคน ไม่ได้ โอ้โห ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลย แย่ละ หมาอย่างโหด ไม่น่าเปลี่ยนสายตอนนี้เลย เควสน่าจะยากดูทรง ดูยิงมันไม่เข้าเลยเนี่ย เดี๋ยวชิบหายละ ข้าไม่สามารถช่วยท่านได้
All around us.
ข้าขอโทษด้วย ข้าก็ฟังท่านไม่ได้เหมือนกัน เพราะข้าไม่ว่าง เอ้ย โอ้โห ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห บทจะแรงก็แรงว่ะ น่าจะต้องยิงให้ถูกจุด อะไรเงี้ย
'Tis an imposing sight from so close.
ที่นี่คือป้อมปราการอะไรหรือเปล่า น่าสนใจ ข้าขอแวะแป๊บหนึ่ง แถวนี้
Even the
มันคือที่ไหนเนาะ
Far from the
ข้าไม่แวะละ เดี๋ยวยาว <laughs> ทางไหนนะ เนินเขาบนนู้นอย่างแน่นอน
As we draw near, beasts of these parts are proving a greater challenge to be sure.
ใครดี กีตาร์วะแถวนี้ ซันไรท์ที่เป็นขนมไม่ใช่ที่เป็นดอกไม้ มันน่าจะเป็นป้อมปราการอะไรสักอย่างอะแหละ โอ้ยฮาร์ปี้เต็มเลย แย่ละ ข้าไม่ชอบฮาร์ปี้ มันยิงยาก
It must be
ไม่โดน ข้า
In lands where men fear to dwell, monsters always fill the void.
ไม่ ชอบ ฮา ปี้เพราะ ข้า เล็งไม่ โดน จัก ดอกเลย
Track them worse.
โอ้โห ว้าว ว้าว
Still fight.
ว้าว โอ้ยิงยากจังวะ ยาก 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 ข้าว่าข้ายิงง่ายละ อยู่ไหนวะ หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ โอ้โห ข้าว่าข้าก็แม่นเหมือนกันนะ แม่ อุ๊ยเดี๋ยว ไซคอบ ไซคอบไซคอบไซคอบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันเอาอันนี้มันเอา มันเอา มันเอา มันเอามีคนยิงว่าวนะเมื่อกี้3ดอก <laughs> เรามาจัดไซคอบสักตัวดีกว่าทุกคนเพื่อความจรรโลงใจอะไรวะจรรโลง เพื่อความ เล้า อะไรวะเพื่อความมัน เพื่อความมัน หันหน้ามา หันหน้ามาอุ้ยแรงว่ะทำเป็นเล่นไป แรงนะเนี่ย เฮ้ยแรงอะเนี่ย หันหน้ามา เลียเตมิน่ากันเฮ้ยมันแรงว่ะอาชีพเนี้ยโคตรแรงเลย เริ่มชอบแล้ว ข้าว่าข้าเริ่มชอบแต่ข้าก็ยัง โนหนึ่ง main magic archer อยู่ เดี๋ยวตีอะไรอะ ตีกูเนี่ยแหละถอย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  ข้าต้องยิงระยะไกล ข้าต้องยิงระยะไกล มันชีพหายแล้วเดี๋ยวเซบาสเตียนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาถ้าข้าไม่มีเจ้าข้าก็ตุยเย่นะสิ โอ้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 หามุมก่อนหามุม หามุม หามุม หามุมแล้วยิงตามมัน โอ้ยพี่มุด พี่มุด เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ใครก็ได้ buff ไฟให้ข้าทีเซบาสเตียนเจ้า buff ไฟให้ข้าที ป๊าบ โอ้ยโอ้โหดูมันกวาดพี่มุดปิว เดี๋ยวไม่มีใคร buff ไฟข้าเลย ได้โปรด buff ไฟ ให้ ข้าที ข้ายิงเข้าตามันไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยไม่มีใคร buff ไฟข้าเลย โป้งเดี๋ยวทำไมไม่มีใครทำอะไรเลยวะ ทำไมมีเรา เฮ้ย พวกแกทำอะไรกันอะ ฮัลโหลช่วยกันยิงหน่อยสิ โอ้ย ไม่เห็นมีใครทำอะไรเลย เดี๋ยวไม่ตลกแล้วทำไม โอ้ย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 ล้มกันหมดเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย ป๊าบ โอ้ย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  มันกวาดไปทั่วแล้วเนี่ยมันกวาดหันหน้ามา เอ้ยข้ายิงระดมอยู่ ข้ายิงระดมข้ายิงระดมเปิดตัวแบบอลังการข้าชอบ ข้าชอบเยี่ยมมากบัฟไฟแล้วโอเคข้าตั้งปืนก่อนเลย ป้างโอ้โหไม่โดนเอาใหม่ หันหน้ามา เป้งไปดี โคตรแรง แต่ว่า มันปิดตาแล้วอะดูดิ โอ้ ข้ายิง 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 ข้ายิงอยู่คนเดียวเนี่ย โถย นี่มันอะไรกัน ทีมข้าเป็นอะไรกัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใกล้ตายละ โป้ง ข้าต้องถอย ยิง ข้ายิงแบบ ไม่หยุด ข้าไม่หยุด ข้าไม่หยุด แม้ใบไม้บังข้า ข้าก็ไม่หยุด ข้ายิง มันก็ตายแล้ว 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 ยิงหน่อย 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ายิงอยู่ โอ้โหข้าเหนื่อยเอือพี่มูดโดนแดก โถ่เอ้ย ลุกขึ้นมา เฮ้ย ตามมันเปิดแล้ว ตามมันเปิดแล้ว ตามเปิดแล้ว ตามมันเปิดแล้ว ตามมันเปิดแล้ว ตามมันเปิด ยิงเข้าไปที่ตามัน ก็ไม่เท่าไหร่ดีว่า ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ไปต่อดีกว่า ก่อนที่มันจะมืด ใช่แถวนี้ไหมนะ
They say in times long past, such hellfires were not uncommon.
อุ้ยเหมือนจะเป็นแถวนี้เลย อะ ใช่ป่าวะ เนิน เฮ้ย ใช่ เฮ้ย ไม่มีคนนี่น่ะบนนั้น เอ้ย ท่าน ฮัลโหล คือไปทำ เอ้ย คาสินว่ะ โอ้
Him who knows that I know what he seeks
ผู้ที่ รู้ ว่าข้าแสวงหาสิ่งใด
knows it well,
ย่อมรู้ดี
while he who knows not
ในขณะ ที่ผู้ที่ไม่รู้
knows not what I know,
ก็ ไม่รู้
or know not.
ว่าข้ารู้หรือไม่รู้อะไร เจ้าพูดอะไรเนี่ย ส่วนข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดเรื่องอะไร อุ๊ย มีแสงออกมาที่หัวใจ โอ้โห เจ็บ ชุดสวยจริงๆ อุ๊ย
You see me, yes?
เจ้ามองเห็นข้าใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ
Then congratulations on you.
ถ้าเช่นนั้นขอแสดงความยินดี ด้วย
You have found the man you seek.
เจ้าได้พบกับคนที่เจ้าตามหาแล้ว
I am, or
ข้า
was,
เป็นเหมือนเจ้า
perhaps like you,
หรือไม่ก็เคยเป็นอย่างเช่นเจ้า
a child of man,
บุตรผู้ซึ่งเกี่ยวข้องกับมังกร
bound to the dragon.
ว้าว เป็น Arisen หรือเปล่า ไม่มั่นใจ
Well met, young Arisen.
ยินดีต้อนรับ Arisen หน้าใหม่
I am he who was forged by the dragon.
ข้าคือ ชายผู้ซึ่งถูกหล่อหลอมขึ้นมาโดยมังกร ว้าว ยินดีที่ได้รู้จัก ค่ะท่าน โอ้ อุ้ยเดี๋ยวมันเป็นรูปคนนี่นะ ว้าวสุดยอด
We finally arrived.
อุ้ย ที่นี่น่ะเหรอ ฮิลฟิกโนอะไรสักอย่าง โอ้ ว้าว
Well met, Arisen of the present day.
ยินดีต้อนรับ Arisen คนปัจจุบันเจ้ามาที่
New seeking meaning for that saying
นี่เพื่อตามหาความหมายของบทความ
and the words it bears.
นั่นสินะ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
There
อ้าว เอาเหรอ
none save that it brought you here.
จุดประสงค์ของมันมีเพียงพาเจ้ามาหาข้าก็เท่านั้น โอ้
My form can be discerned only by the true Arisen.
มีเพียง Arisen ที่แท้จริงเท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นร่างของข้าได้
I am the Dragon Forged.
ข้าคือ Dragon Forge อุ้ย Dragon Forge คืออะไรอะ อุ้ย
Go now.
ไปซะเถอะ
Tell him that gave you the cipher
ไปบอกคนที่มอบรหัสลับ นี้กับเจ้า
what you have heard here.
ว่าเจ้าได้ยินอะไรบ้างจากที่นี่ ข้าได้ยินเสียงเพลงที่เพราะมาก ว้า
Let us return to Gran Soren with this.
ว ข้าขอน้ำยานี่ไปขายได้หรือไม่ท่าน ข้าขอสิ่งนี้ด้วยได้ไหม ข้าเอาอันนี้ด้วยได้ไหม และอันนี้ได้ไหม พอดีว่าข้าต้องการตังค์น่ะ ข้าหยิบไปทั่วเลย วิคนนี้ก็เท่นะ แล้วที่นี่คือ ว้าว ข้าได้ชุดใหม่ละ ไม่ใช่ชุดอาชีพเราซะด้วย Magic Archer ว่ะ ชุดนักเวทอะ
Path ends.
อุ้ย
I'll take that.
ข้าเอาสิ่งนี้กลับไปแล้วกันนะท่าน
What's that?
ขอบคุณมาก ท่านนี่ใจดีจริงๆ อุ้ยมี potion เต็มเลยแฮะที่นี่ ก็คือสรุปว่ารหัสลับนั่นไม่ใช่บทความอะไรที่เราจะต้องหาความหมายเลยนะ เพราะมันไม่ได้มีความหมายอะไร มันเป็นแค่ สิ่งที่ นำพาให้เราเนี่ยมาเจอกับท่าน Dragon Forge คนนี้นะ
There's something drawn on the hill.
แล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ <laughs> นั่นสินะ ไม่รู้เลยแฮะ นี่ไงที่เราบอกว่าตรงนี้มันเป็นรูปคนถือโล่อะ เท่ดีเท่ดี เฮ้ยตรงนี้มีแคมป์อะ แคมป์ของใครอะ
That's no mere wolf!
ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นแหละ โอ้ยหมาเต็มไปหมด โอ้ย
Homely face! Those talons
ใครทำข้า บัฟไฟหน่อย
shall be mine.
โอ้โหเดี๋ยวข้าโดน Stone Curse Help Help เอื้อ เออ ยิงอัดด้าไปดี ยิง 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 อัดใครตายวะเซบาสเตียน โหยว้ายเดี๋ยวข้าโดนเฮลข้าโดนเฮล ข้าโดนเฮลว้าว อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเขารับข้าแบบท่าเจ้าหญิงหรือไม่กันแน่นะเนี่ยโอ้โหเขินจุงเลยอ่ะ โอ้โหเซบาสเตียน เจ้าขโมยหัวใจข้าไปเสียแล้ว โหเอ้ยแม็กซิมิเลียนข้าขอโทษด้วยแต่ตอนนี้ข้าเริ่มจะมีหัวใจให้เซบาสเตียนท่านนี้แล้วล่ะ วู้ฮู้โอ้เจ็บชิบหาย โอ้ใครก็ได้ช่วยกูที อะไรวะเนี่ย ยิงมันวาย โอ้ยเซบาสเตียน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  โอ้ย เย่โคตรเท่อะเจ๊ ข้าเอาบ้างอ๋อแต่ข้าไม่เท่เลย เอ้ยไม่แรงเลย Hell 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 ข้าไม่มีไฟแล้วข้าสู้ไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวมันกี่ตัววะ เยอะชิบหาย โอ้ย โอ้ข้าเหนื่อย อือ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  โอ้ย โอ้ยข้าโดนอีกแล้ว ช่วยข้าด้วย เอาแกเซบาสเตียน งอ ข้าว่าข้าได้กระดูกหมาไปขายได้หลายบาทเลยล่ะ ข้าไปละ ข้าไม่อยู่แล้ว ที่ป้อมปราการตรงนี้มันจะนอนถึงเช้าได้ไหมนะ อาจจะนอนได้ก็ได้ หลีกทางให้ข้า Arisen
Even the Dragon's company is not enough to unite men's hearts as one.
โอ้เขากำลัง รวมพล
Gran Soren guards, so far from is a rough hewn.
แหมข้าไม่สามารถนอนที่นี่ได้แฮะ มันเป็นป้อมปราการแบบว่าหัก
'Tis Sir Dario holds the key to this door.
โอ้ข้างในนั้น เข้าไปหากุญแจนะ ขึ้นไปสำรวจดีกว่า ระหว่างรอมันเช้า
Seems the Duke aims to ring all Gransys with strongholds.
นู่นนะ
Let's have a look at that rise in the land.
แกรนด์โซเรน
There may be aught to harvest.
เมืองที่ เราจะต้องกลับไป ชวบ มีอะไรไหม มีอะไรไหมนะ บนนั้นมีบันไดล่ะ น่าจะต้องมีกล่อง ดูสิ เดี๋ยวข้าจะขึ้นไปดูเอง มีกล่องกระจอกอันหนึ่ง ปะโถย นี่มันหลอกกันชัดๆ เอ้ย ข้าติดบั๊ก มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ เราคงต้องกลับไป เช้าแล้ว ชึบ เฮ้ย อุ้ยรูปนี้สวยมาก ไม่มีใครลงมากับข้าเลย ลงมาถ่ายรูปกับข้าหน่อยก่อนที่แสงมันจะหาย เป็นอะไรกันเนี่ย มันเป็นอะไรกันอ่ะ จะว่าไปแล้วมีความคิดว่าอยากซื้อ ธนูจากร้านแบ็คแคทนะ แบบว่า เราเน้นแฟชั่นไม่เน้นใช้งาน ไม่เน้น stat มันสวยดี โอ้ยเดี๋ยวนะ
From day to night, this area feels completely different.
ทำไมกล่องมันเลีย จำได้ว่าเคยเปิดไปแล้ว เปิดใหม่ก็ได้ ถามว่าจะไปซื้อธนู แต่เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะซื้อของสายอาชีพไหนดี เพราะว่ามันก็อันละ200,000เลยนะ ก็แพงนะ เซอร์คะ ค่ะ ได้ความคืบหน้าแล้วล่ะ
Not a text, you say?
ไม่ใช่บทความอย่างนั้นเหรอ
A cipher crafted to bring you to the Dragon Forge.
รหัส ลับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อนำท่านไปหา Dragon Forge เข้าใจแล้วล่ะ
If this man speaks true and is immortal,
ถ้าสิ่งที่ชายผู้ นั้นพูดเป็นความจริง
there's a fair chance he guided his grace as well.
และเขาเองก็เป็นอมตะแล้วก็ เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่จะให้เขาได้ ชี้แนะ
Be that the case, his words are well worth heeding, sir.
แต่ยังไงก็ เถอะคำพูดของเขาน่าสนใจ มาก
Meet with him as time allows.
หาเวลาที่เหมาะสมไปพบกับเขาด้วยล่ะ
With luck, he'll lead you to victory as well.
ถ้าโชคดี เขาอาจจะนำท่านไปสู่ชัยชนะก็เป็นได้ ว้า
The monsters await, Arisen.
ว้าฮ่าฮ่า วู้วู้วู้ไป ซื้อของแป๊บ ร้านมันอยู่ตรงไหนนะ
I'm sure you'll find.
แต่มันเบามากเลยนะ เอาเราลองมาอันนึง เรารวย เอาจริงชุดดำเท่นะ เฮ้ย มันน่าสนใจว่ะ เอาไหม ถามใคร ผมซื้อมาแบบไม่สนใจ ก็ใส่เลย นี่คืออาวุธงูที่เรา โอ้โห แล้วแบบ เป็นงูแล้วดูเสื้อ โคตรซิลิทิลิน เอาล่ะ วันนี้หอมปากหอมคอ เล้าใจกันเต็มที่ แล้วก็เป็นพาให้ได้เจอกับ Dragon Forge นะ ถือว่า เป็นข้อมูลใหม่ที่เราได้รับรู้สุดยอดมากๆสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เอ้ยเดี๋ยวมีอะไรเปื้อนตูดพี่มุดวะสีม่วงๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนยังคงติดตามอยู่ ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญเลยขอให้พวกเราทุกคนผ่านอาทิตย์หน้าไปได้อย่างราบรื่นเราจะผ่านไปด้วยกันแล้วก็มาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันได้เลยเราเจอกันได้เลย บายบาย
You humans certainly do make a lot of expressions.
อ่ะหล่อเล่นไม่ยิงหรอกอู้หู อุ้ย